วัดอะไรนะเบนซ์ พระอารามหลวง ที่มี พระอะไรนะ อ๋อพระรับพระประจำเมืองนั่นเหรอโอ้ยสวยๆดูนกบิน บรรยากาศดีมากรถเยอะเลย <laughs> มาตลาดน้ำ บึงแก่นนครมาเที่ยว บึงแก่นนคร <laughs> เมฆฝนเยอะเลยบึงแก่นนคร เห็น
ครับผม
เคบับเหรอ อ๋อเขาเรียกเคบับไก่
ตับไก่
มี ของกินเยอะเลย ตืดตลาด เที่ยวน่ารักได้มาเที่ยวโอ้ยน่ารักน่ารักอยู่บ้านนั่นพี่คเนะ
น่ารักจังเล ย